สู้กับเวทนา นะ เวทนามีสอง เวทนาคือความรู้สึก เวทนาทางกายกับเวทนาทางใจ เวทนาทางกายเนี่ยส่วนมากนักภาวนาเรา สิไปต่อสู้กับเวทนาทางกาย ในเบื้องต้น นั่ง สิพากันนั่งข้ามเวทนา สิพากันนั่งสมาธิให้มันข้ามเวทนา มันทุกข์ นะ ร่างกายนี่ให้เข้าใจระบบการทำงานของร่างกาย เลือดลมมันแล่นอยู่นำร่างกาย พอเฮานั่งดน มันกดทับ เส้นประสาทมันกดทับ มันก็เลยเฮ็ดให้ปวด ปวดไปปวดมาสักพักปวดจนถึงที่สุดมันสิซา ซาไปซามามันสิเย็น เย็นไปได้สักพักโดนๆมันก็สิปวดใหม่ เฮาสิมาข้ามมาเวทนานำขานำแข้งนี่บ่เห็นบ่ มันบ่ได้บรรลุธรรมนำตัวนี้ได้ นะ นอนดนก็ซาหลัง นั่งดนก็ซาดาก บางทีก็เป็นตะคริว เวทนาทางกายนี่ไม่ต้องข้ามก็ได้เพราะข้ามไปมันก็กลับมาใหม่ นะ แล้วมันไม่ได้เป็นกิเลส ขาแขนบ่ได้เป็นกิเลสความรู้สึกทั้งขาทั้งแขนนี่บ่ได้เป็นกิเลส ทุกข์มันอยู่ที่ไหน อยู่ที่เวทนาทางใจนี่เวทนาที่ควรข้าม นะ ฉะนั้นการภาวนานี่วางร่างกายเนี่ยให้มันอยู่ในท่าที่มันจะไม่เกิดเวทนามาก นะอย่าเอาขาทับกันขันขาทับกันมันสิกดย่ำนั่งโดนๆนั่งอิงหยังก็ได้นะหรือบ่อิงก็ได้แต่นั่งให้มันอยู่ใน ท่าที่มัน บ่กดทับกัน ลอง เอนซ้ายเอนขวา ตอนนั่งนี่อย่าเพิ่งนั่งท่าตรงนะถ้านั่งอยู่คนเดียว หายใจเข้าออกแล้วก็ส่ายโยกโยกโตเบิง ให้มันอยู่ให้มันเข่าท่ามันสิเข่าเองมันเด้ โยกโตผ่อนดากเบิงผ่อนขาเบิง หายใจเข้าออกเบาๆน่ะมันสิไปอยู่ในท่าที่มันเที่ยงที่ดีเลย นะ มันสิมีท่าเที่ยงที่ดีบัดนี้มันสิบ่ปวดพอเม็ดเลย นะคันได้ท่ามันเบื้องต้นนี่ต้องได้ท่าก่อนนะ กำหนดลมหายใจเข้าออกกันน่ะเข้าออกหาท่าก่อน ให้มันอยู่ในท่าที่มันอยู่แล้วมันบ่ปวด สิบ่ปวดเลยนั่งอยู่โดนปานใดก็บ่มีการปวด นะ มันสิอยู่ในท่านั้นขาหลังก็บ่ปวดบ่มีหลัง ขาก็บ่มี บ่ได้ข้ามเลยเด้ มันสิบ่มีอาการมันสิเป็นท่าที่เข้าที่ หลังก็สิเย็นว้าพุ้นนะ มันสิมีกำลังรักษาหลัง มันสิบ่ปวด แฮ่งนั่งไปแฮ่งเย็น เย็นคือจั่งคนเอาน้ำแข็งมาประคบหลังไว้ หลังก็บ่ปวด ลมหายใจก็เย็น ปากก็เย็น เนี่ย จั่งซี้ บ่ได้ข้ามเวทนาเลยเด้ คันเฮานั่งถืกท่า คันเฮาบ่นั่ง นั่งบ่ถืกท่า มันสิไปนั่งกดเจ้าของไว้ ขาก็ปวด หลังก็ปวด บัดนี้ โอ้ย ทรมานกว่ามันสิตาย ก็บ่ได้หยังบัดนี้ ได้แต่ปวดอยู่หั่นแหล้ว นะ คันทนอีหลีก็สิข้ามเวทนาได้อยู่ บัดนี้มันซา มันก็บ่แม่นหม่องสิเอาอีกนะ นั่น นั่งในท่าที่มันอยู่แบบบ่ปวดนะ 5 นาทีแรกก็ได้นะ ใส่ลมหาท่านั่งก่อน หายใจเบาๆ หายใจเข้าใจออกเบาๆ แล้วก็ปล่อยร่างกายแบบอิสระเลย มันสิเข้าที่เองมัน มันสิเข้าที่ มันสิเคลื่อน มันสิเอนไปทางหลังก็ซ่าง มันสิเอนไปทางหน้าก็ซ่าง มันสิเข้าที่เองมัน มันสิอยู่คิงนิ่งเลยบัดนี้ บ่มีเวทนาเลย บัดนี้มันสิมาอยู่กับเรียนรู้ลมอย่างเดียว บัดลมเบิ่งลมไปลมมา ลมก็สงบอีก กลายเป็นกายสงบ กายสงบ จิตสงบ บัดนี้ตัวนั้นได้สมาธิทันทีเลยนะ บัดเวทนาที่พระพุทธเจ้าให้เราสู้คือเวทนาทางใจ คืออารมณ์ต่างหาก สุขเวทนา ทุกขเวทนา คือความรู้สึกพอใจไม่พอใจต่างหากที่เราจะต้องต่อสู้ ที่มันทำให้เราเป็นทุกข์นะ เห็นความเกิดความดับของความสุขความทุกข์ เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ไปเห็นในจิตตั้งมั่น พอลมสงบจิตตั้งมั่นก็เบิ่งรูปเบิ่งนาม ทั้งเวทนา เห็นความเกิดดับของเวทนา อยู่เหนือเวทนาจั่งซี้ได้บัดนี้ เห็นความเกิดความดับของเวทนา ของความสุขความทุกข์ตามความเป็นจริง ทั้งในอดีต ในอนาคต ปัจจุบัน กลายเป็นจิตมันอยู่เหนือเวทนา บ่ข้องกับเวทนาแล้ว นั่นแหละคืออยู่เหนือเวทนา ส่วนทางกายนี่ โอ้ย ต่อให้เจ้าข้ามอยู่ 100 รอบ เจ้าก็สิปวดอีก ต่อให้ข้ามได้ในสมาธิออกมาทางนอกเจ้าก็ปวดอีก เพราะว่าร่างกายนี่มันเป็นที่ตั้งแห่งเวทนา พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า กายนี้มีเวทนาเป็นที่สุด หรือเวทนานี้มีกายเป็นที่สุด ตราบใดที่ยังมีร่างกายก็มีความรู้สึก ตายพุ้นจั่งสิเซา มีความรู้สึก แต่เฮาบ่มาดับเวทนาทางกาย มันปวดก็พลิก นี่คืออย่างเฮานั่งฟังเทศน์ เฮานั่งทำกิจกรรม มันปวดก็พลิก อย่าไปย้านบาป นี่ความเชื่อที่ผิดๆ ของคน พอปวดแล้วบ่กล้าพลิก ย้านมันเคลื่อน ย้านมันบาป ย้านมันบ่ดี นั่นคือเราอดทนในฐานะที่ไม่ควรอดทน เราทนในสิ่งที่ไม่ควรทน มันเลยเฮ็ดให้ระบบร่างกายเสื่อม ยิ่งนักภาวนาเฮานี่ เฒ่ามานี่ร่างกายเสื่อมหลาย เพราะกระดูกทับเส้น เพราะเราไปนั่งกดทับมันนะ เราต้องทนต่ออารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย คันสิทนเนี่ย คนเว้าบ่ดีกับเฮาทนให้ได้ ออกร้อนออกหนาวมาก็ทนให้ได้ แต่สิ่งที่เปลี่ยนได้เราก็เปลี่ยน อิริยาบถเนี่ย พระพุทธเจ้าเป็นหยังคือว่าให้นั่งสมาธิบ้าง ให้เดินจงกรมบ้าง เพิ่นให้เปลี่ยนอิริยาบถ เปลี่ยนอิริยาบถในการรู้สึกตัว เราไม่ได้ภาวนาเอาการนั่ง เอาการเดิน เพียงแต่การนั่งเพื่อให้รู้สึกตัว การเดินเพื่อเอาความรู้สึกตัว เห็นบ่ นะ บัดนี้ปวดก็พลิกเลย มานั่งฟังเทศน์ มาหาครูบาอาจารย์ หรือทำวัตรสวดมนต์ พอแต่ปวดก็พลิกใหม่ นี่แหละคือความฉลาด ความฉลาด ความรอบรู้ในกองสังขารนะ พับเพียบซ้ายก็เปลี่ยนขวาก็ได้ นั่งขัดสมาธิก็ได้ นั่งอย่าไปนั่งตรงหลาย นั่งพลิกไปพลิกมา เอนไปเอนมาก็ได้ เนี่ย คือให้เลือดลมมันแล่นปกติ เพราะซั้นเฮาไปทับกระดูกทับเส้นไว้ เลือดก็ไม่วิ่งปกติ ลมก็ไม่วิ่งปกติ เราก็คิดว่าเราได้สภาวะอะไรกับร่างกายนี่ แท้ๆ เลือดลมมันขัดสน เดี๋ยวก็ชา เดี๋ยวก็เย็น เดี๋ยวก็ปวด เดี๋ยวก็บ่ปวด <laughs> เลือดลมมันขัดสน ลองบีบมือเจ้าของเบิ่งเป็นหยัง บีบมือไปโดนๆ เลือดบ่แล่น มันก็ชา มันก็เย็น ปล่อยออกมันก็วืบวาบ นั่นเนี่ย คันสิว่าบรรลุธรรมบ่แม่นเด้ อาการทางกายนี่ไม่ใช่การบรรลุธรรมนะ อาการทางกายนี่เป็นเรื่องของเลือดลมนะ นั่งทับมันโดนๆ มันก็วืบวาบ วืบวาบนะ บ่ได้หยังนำมันดอก บ่ได้ละกิเลสนำมันพอโตดอก <laughs> ใจพี้ต่างหาก เป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ เป็นที่ตั้งแห่งความพ้นทุกข์นะ เอาใหม่ ลองเบิ่งใหม่